สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้า นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นผ้าไหม ลายมงคลนะคะ ไว้ไปใช้ไปเก็บสะสมนะคะ ช่วงนี้วันแม่นะคะเดือนแห่งวันแม่นะคะซื้อไปฝากคุณแม่นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆค่ะสนใจแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะเป็นผ้าหกตะกอนะคะ ผ้าหกตะกอ ลายราชรถนะคะลายราชรถ ทอยกดอกลายลูกแก้วทอสอดริมบนล่างนะคะ ผ้าทอสอดริมบนล่างค่ะ ลายราชรถนะคะ นี่ค่ะนกช้างนะคะ นี่ มีฉัตรด้วยนะคะราชรถแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวทอ สอดริมนะคะเป็นผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะมีเจือยแบบนี้นิดนึง นี่ค่ะ มีปราสาทมีเรือนะคะ มีฉัตร หกตะกอทอยกดอกนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะ สนใจนะคะทักมาค่ะราคาพิเศษ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะผืนนี้ราคาถูกมากนะคะผืนนี้ ช่วงนี้ผ้า จะว่าลดราคาลดก็ลดนะคะ บางจังหวะก็ สูงหน่อยบางจังหวะก็ ลงมาหน่อยนะคะผืนต่อไปค่ะผ้าเครือหวานนะคะเป็นหกตะกอค่ะ ผ้าเครือหวานโฮลนะคะโฮล สีธรรมชาติเชิงช้างค่ะเป็นหกตะกอนะคะผืนนี้ ผืนนี้สีหวาน โฮลเชิงช้างนะคะสีธรรมชาติค่ะ ช้างแบบนี้นะคะ ชมพูหวานๆค่ะ สนใจทักมาค่ะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆทางนั้นเลยค่ะ พื้นต่อไปค่ะ เป็นผ้าหกตะกอนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าทอสอดริมบนล่างมีหน้านางชายคุยค่ะ ผืนนี้เขาเรียกลายช้างม้านะคะ มีฉัตรค่ะ ม้านะคะ ปราสาท แล้วก็ช้างชูธงนะคะ เป็นผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วมีหน้านางชายคลุยค่ะ หน้านางสวยนะคะ ช้างชูธงสีสวยๆค่ะ วันนี้ผ้าหกตะกอนะคะ สนใจผ้าไหมสวยๆนะคะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีฟ้าอมเขียวค่ะ สวยๆ ผืนใหญ่ด้วยนะคะ สองเมตรนิดๆนะคะ ผ้าเกินสองเมตร ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอค่ะ ทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ทอสอดริมบนล่างมีหน้านางชายคลุยค่ะ ลายสิบสองนักษัตรค่ะ ผืนนี้สิบสองนักษัตรนะคะ นี่ค่ะลายแบบนี้ ช้างก็มีนะคะ มีหลายแบบนะคะ สิบสองนักษัตรค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ผืนนี้หน้านางสวยมาก หน้านางสวยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลายที่ออกแบบมาใหม่นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ รับไปไว้เลยนะคะ เก็บสะสมไว้เลยค่ะ ลายนี้เป็นลายออกมาใหม่ค่ะ ออกแบบมาใหม่ ฝีมือชาวบ้านในชุมชนนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะ นี่สวยมากค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ต้องออกแบบมาใหม่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจะได้มีท่านสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าแบบเดิมๆบางท่านก็สะสมผืนละแบบ เอ่อ แบบละผืนนะคะ แล้วก็เออไม่มีลายใหม่แล้ว อันนี้มีเป็นลายใหม่นะคะ เพิ่งออกมาค่ะ เพิ่งยกนะคะ เพิ่งเริ่มยกลายนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยทั้งนั้นเลยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ลายมงคลอีกผืนนะคะ วันนี้ผ้าลายมงคลมาเยอะนะคะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ มีหน้านางชายคุยโทนสีธรรมชาตินะคะ เรือสุพรรณหงส์ค่ะ ลายเรือสุพรรณหงส์นะคะ นี่ค่ะ เรือสุพรรณหงส์แบบนี้ค่ะ ผ้าโทยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายขลุยนะคะ ผืนนี้สวย สวยงามมากนะคะ ผ้า ยกดอกลายลีลาวดีนะคะ เปลืองไหมเปลืองอ่า เวลาในการทอนะคะ ใช้เส้นไหมเยอะกว่าผ้าลายปกตินะคะ ทอยากกว่าด้วยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆค่ะ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ผ้าไหมสวยๆ ผืนต่อไปค่ะ กว้างค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายคลุยทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ เป็นผ้าห้าตะโกค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ เรียบหรูดูดีค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านค่ะ วางน่ารักนะคะ วางสวยเด่นเลยค่ะ ไม่ค่อยมีมานะคะ ผ้าผืนแบบนี้ วางสวย ห้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้ว มีหน้านางชายคุยทอด้วยไหมบ้านค่ะ ราคาเบาๆค่ะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้เนื้อสวยค่ะ ทอด้วยไหมบ้านด้วยค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าห้าตะกอนะคะ ทอยกดอกเม็ดมะยมค่ะ มีหน้านางชายขลุ่ย วางแบบนี้นะคะ วางแม่ลูกค่ะ ทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางแบบนี้ค่ะ หน้านางแบบนี้ก็สวย ชายครุยค่ะ วางแม่ลูกนะคะ สนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าที่เป็นผ้าลายมงคลนะคะ มัดยากก็จะมีราคาสูงกว่าผ้าลายปกตินิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าห้าตะกอนะคะ ทอยกดอก โทนสีหวานนะคะ นี่นกยูงค่ะ มีหน้านางชายคุยค่ะ นกยูงสวยๆ สีหวานๆนะคะ นกยูงสีหวานๆนะคะ เป็นห้าตะกอทอยกดอก มีหน้านางชายขลุยสนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สามพันห้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ นกยูงนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้า สวยๆอีกผืนนะคะ ลายช้างม้านะคะ เป็นผ้าแปดตะกอนะคะ ทอยกดอก มีหน้านางชายคลุยนะคะ เป็นผ้าแปดตะกอ ทอสอดริมบนล่างด้วยค่ะ หน้านางนะคะ เชิงแดงด้วยนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดง นกค่ะ ม้า ฉัตรนะคะ มีนางรำด้วยค่ะ ผืนนี้เป็นนางรำ แล้วก็ช้างชูธง ชายผ้าด้านล่างนะคะ เชิงแดง แดงที่เครือนะคะ ทั้งบนล่างเลยค่ะ แดงแบบนี้นะคะ ผืนนี้เป็นผ้าแปดตะโกนะคะ ผ้าแปดตะโก นางรำก็เด่นนะคะ ช้างก็สวย เป็นผ้าเชิงแดงนะคะ ชายผ้าเป็นสีแดงทั้งที่เครือนะคะ นี่ค่ะ เป็นที่เครือค่ะ หน้านางสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ หน้านางแบบนี้ นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่ง ผืนนี้สวยนะคะ เนื้อผ้าสวยนิ่มสวย สนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆ ราคาพิเศษนะคะ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคาพิเศษ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ ผืนนี้เป็นแปดตะกอเนื้อสวย ผ้าทอสอดริมบนล่างด้วยนะคะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ